สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาอีกเช่นเคยนะคะวันนี้คุณหมอมาพร้อมกับคุณแม่หลังคลอดนะคะก็คืออะไรนะคะฟาร์มาล่าเฮิร์บนะคะฟาร์มาล่าเฮิร์บนะคะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคุณแม่หลังคลอดบุตรนะคะท่านใดนะคะที่คลอดบุตรแล้วไม่ได้อยู่ไฟนะคะให้คุณทานเป็นฟาร์มาล่าเฮิร์บได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีสมุนไพรมากกว่า99สมุนไพรนะคะออกฤทธิ์ในเรื่องของการดูแลคุณแม่หลังคลอดนะคะช่วยขับน้ำคาวปลาใช้แทนการอยู่ไฟนะคะทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญกว่านั้นนะคะช่วยทำให้น้ำนมของคุณแม่อุ่นนะเปรียบเสมือนสตรีในเรือนไฟนะคะลูกน้อยที่ทานน้ำนมของคุณแม่นะคะจะแข็งแรงนะคะจะแข็งแรงนะคะและก็จะทำให้เด็กน้อยของเรานะคะลูกน้อยของเรานั่นเองนะคะไม่เป็นภูมิแพ้ในวัยเด็กนะคะเด็กจะฉลาดด้วยนะคะแล้วคนที่ผ่าคลอดนะคะหน้าท้องนะคะที่เป็นคีรอยก็จะยุบได้เร็วขึ้นหน้าท้องที่ผ่าคลอดนะคะจะทำให้ยุบลงได้อย่างรวดเร็วแล้วแผลก็หายอย่างรวดเร็วนะคะเพราะการตัวนี้นะคะ ออกฤทธิ์ได้ลึกและชัดเจนนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะอย่าพลาดเลยนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่ทานในเรื่องของสตรีหรือว่ายาว่านชักมดลูกนะคะเวลาที่คุณคลอดลูกไปแล้วหรือผ่าคลอดไปแล้วได้สัก 2-3 ปีคุณจะมีอาการเหนื่อยเพลียหาโรคไม่เจอนะคะและก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นอะไรก็ไม่รู้กินอะไรก็ไม่มีแรงคุณก็หาหมอแล้วหาหมออีกแต่คุณก็ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายได้นะคะเพราะคุณหมอเคยเป็นมาก่อนนะคะสารพัดที่จะหามากินมาดูแลหาหมอก็ไม่หายนะคะพอคุณหมอได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งคุณหมอมาทานฟาร์มาล่าเฮิร์บนะคะคุณหมอทานตอนที่ลูกโตแล้วนะไม่ใช่ลูกเพิ่งคลอดเสร็จนะคะเพราะเรายังไม่รู้จักแต่เรามารู้ตอนที่ลูกโตก็ยังได้ผลนะคะแต่ถ้าคุณคือหนึ่งคนที่คลอดปุ๊บทานปั๊บคุณจะเห็นผลได้เร็วกว่าคุณหมอนะคะการเห็นผลของคุณจะชัดเจนนะคะหน้าท้องที่มันยื่นมันก็จะยุบเร็วถ้าคุณเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งหรือว่ากำลังมีลูกคนแรกคุณจะเข้าที่ได้เร็วมากเลยนะคะน้ำนมก็จะเยอะนะคะแล้วก็ลูกก็จะอารมณ์ดีนอนหลับได้ลึกขึ้นอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของลูกน้อยของเราจะไม่ค่อยมีนะคะมีภูมิต้านทานนะคะคุณแม่ทานได้นะคะลูกก็ทานนมแม่ได้เช่นกันเพราะคุณหมอทำมาสำหรับคุณแม่หลังคลอดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวที่มันเป็นยาร้อนนะคะพอยาร้อนมันจะขับของเสียทั้งหมดเลยออกมาให้ ออกมาเพื่อที่จะทำให้คุณแม่แข็งแรงนะคะแล้วก็เขาจะไม่กลับมาทำร้ายเรารันที่เราอ่อนแอนะคะสิ่งที่เขาจะกลับมาทำร้ายเราก็คือน้ำคาวปลาที่มันไปอยู่ไขสะสมอยู่ในไขกระดูกไขสันหลังมันทำให้ผู้หญิงมีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดเอวเหนื่อยเพลียไม่รู้สาเหตุหลังที่2ปีไปแล้ว3ปีไปแล้วนะอาการเหล่านี้มันจะมา คุณหมอเป็นมาก่อนแล้วก็มีคุณแม่เยอะแยะมากมายนะคะที่เป็นเหมือนกันนะคะที่ได้สอบถามคุณหมอมาว่าเป็นเหมือนกับคุณหมอเลยทานตัวไหนดีคุณหมอแนะนำให้ทานฟาร์มาล่าเฮิร์บนะคะแม้กระทั่งคุณแม่ที่คลอดลูกจนลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะคะ50กว่าปีคุณหมอก็ให้กินฟาร์มาล่าเฮิร์บคู่กับบำรุงนะคะอาการที่เป็นอยู่หาโรคมา10โรงพยาบาลแล้ว ก็มาดีขึ้นกับฟาร์มาล่าเฮิร์บแล้วก็บำรุงสตาร์ไลท์11นะคะทานคู่กันการฟื้นฟูเร็วมากถ้าคุณคือ1คนที่คลอดลูกมาแล้ว2ปี3ปีหรือ5ปีแล้ว รู้สึกเหนื่อยหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนนะคะแล้วก็รู้สึกปวดหลังปวดเอวแล้วหาโรคไม่เจอคุณลองเปิดใจมาทานเป็นฟาร์มาล่าเฮิร์บคู่กับสตาร์ไลท์111ดูนะคะอาการของคุณจะดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะนี่คือไม่ต้องเชื่อคุณหมอมาแบ่งปันตามประสบการณ์และก็มีลูกค้าอีกหลายๆท่านนะคะที่เป็นเหมือนกันแล้วดีขึ้นนะคะก็นะคะถ้าใครที่สงสัยและสนใจคุณก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาที่เบอร์089นะคะ819 5768 081 831 8186นะคะคุณหมอมีบริการส่งแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะในประเทศไทยนะคะคุณสามารถ โอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางได้นะคะและต่างประเทศนะคะตอนนี้คุณหมอมีทีมงานอยู่ในประเทศอังกฤษเยอรมันอเมริกาฮ่องกงญี่ปุ่นฟินแลนด์นะคะและอีกหลายประเทศด้วยกันถ้าคุณสนใจคุณก็สามารถสอบถามผ่านมาที่คุณหมอก็ได้เลยนะคะสินค้าของคุณหมอตอนนี้สินค้าผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งตอนนี้อยู่ที่ต่างประเทศหลายประเทศแล้วนะคะคุณสามารถสอบถามและสั่งซื้อได้เลยหรือว่าถ้าคุณต้องการพูดคุยกับคุณหมอคุณก็สามารถทักไปที่ Facebook สุภาพัฒน์ปานสุจาได้เลยนะคุณแอดมาได้เลยคุณหมอยินดีให้คำปรึกษานะคะและก็แนะนำผลิตภัณฑ์ที่ถูกกับคุณว่าคุณต้องทานตัวไหนนะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์หมอเส็งเดี๋ยวโอกาสหน้ากลับมาใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ